นี่ว่ายน้ำ
ผมกำลัง
มึง
ลา
ไอเวน
ป๋าต๋อง Evo ด่าคนไม่เกรงใจใครพบกันได้ที่หน้าฟีด YouTube และ Facebook
ออกจากงานเดือนเนี้ยเดือนที่ผ่านมานี่เองจ้ะ ว่างงานมาได้ตอนนี้ประมาณ4วันละ
Hello bro.
พี่ เป็นคนตกงานมาแล้ว4วันน่ะ
Bro, please give me a jungle.
มีหลาย
Hello brother. Hello brother. อารบเตอร์
ตาพี่ก็ไม่สบายเนาะ
อารบเตอร์ อารบเตอร์
พี่เลยต้องออกมาดูแล แล้วพี่ก็ต้องอารมณ์
อารบเตอร์
Arabadar jungle.
ปะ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 
Jungle.
โอ้สมรกุม
Yeah.
สมรกุม กุมเขาไว้นะครับแบบ
โอ้ย
เฮีย
คุณตาไม่สบายเนาะพี่ก็ต้องออกมาดูแล แล้ว
เฮีย
พอดีพี่เดินทางเริ่มไม่ไหวแล้วพี่ก็เองก็ไม่สบาย พี่ก็เลยต้องลาออกมาเพราะว่า
หอยจ้อ
งานมันเยอะมากแต่พี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
Jog, jog, bro, jog. The fucking noob.
โอ้ no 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 no.
ใช่พี่ก็เลยต้องออกมารักษา
Yeah I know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  for
อ้าวเว้นคน
อ้าว
อ๋อไม่พี่กันจี
สะพานสะพาน
โอเคโอเครับทราบ
ป๋าต๋องยิงสะพานตัวเดียวชุดสีขาวมาแล้วมาชาร์จแล้ว
นี่ลืมตามาบ่ายโมง
Marked a location.
มันลงมาแล้ว
มันกำลังว่าย่ามใจเลยด่วน
โอเคโอเค
ชาลาเฮ็ดชาลา
อืม
หน้านี้เรารีบบินไปชูพี่เคนจีดีกว่า
นี่ว่ายน้ำ
ผมกำลัง
มึง
ชาลา
ไอเวนไม่ด้วยงอนแล้วงั้นไปละ
ขอบคุณครับ สามารถ
Watch out
ได้จ้า
อ้าวติงลี่ไปแล้วเหรอ
เองนี่ไปแล้วสปอตติมาแทน เดี๋ยวตา
ใช่ติงลี่ไปแล้วครับ
ตาหน้า ตานี้ผมบอกแล้ว
อ้าว
จบตอนนี้ผมก็ออกแล้วขึ้นบ้านนอน เล่นต่อก็ได้
พี่ไปไหนอะ
ตัวเอง
เออไหนบอกจะทำ
แล้วก็ติดหน้าพี่
ได้ครับเดี๋ยวผมแก้แค้นให้ครับผม
สองตัวเลยห้องน้ำตัวหนึ่ง
ไม่เคยนอนไง
ใช่
ของผมไม่ใช่นะ
พี่พูดถูกไม่เคยนอนไง
ของผมมันแล้วนะของผม
เมื่อกี้บอกแล้วไงบอกแม่แล้วบอกแม่ป๋าต๋องแล้วว่าแก้แค้นให้
Marked a location.
ใช่
แล้วก็ติดระวังนะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง
กระเป๋า กูถือกระเป๋าสองกระเป๋าสอง
แล้วก็ติดเออสวยข้างหลังข้างหลังข้างหลังตัวหนึ่งระวัง เอ้าข้างล่างมาไงวะ
ขอบอก
ระวังระวัง
มาไม่หลับเปิดกลับดับนะเว้ย
นี่ซ้ายเอ้ยตกติดซ้าย บนหัวเรา
นี่คุณป๋าต๋องกำลังทำคลิป แล้วก็กราบสวัส ลงทางป๋าต๋องอีโวด้วยนะจ๊ะ YouTube PK JKYT Channel นะครับผมฝาก
โอเคสวย
subscribe ด้วยจ้า subscribe ช่อง
เอ๊ะเดี๋ยวยังไง
YouTube PK นะครับ
งง ยังไงเอ๊ะ
เฮ้ยเจอตัวเจอตัว
สกอตติดมาหน้าพี่หน้าพี่
อุ้ย
โอ้โหตีหนึ่ง
สกอตติดหน้าพี่
ทางไหนฮะ
คุณนี่เค
ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปูลงไม่ได้พี่ลงก็เห็นผมตายบอกเลย
ขอนั้นสองตัว โอ้โหดีนะบอกทัน ผมกำลังจะยิงหัวคุณดีเคอยู่บนหัวมัน
เกือบไปแล้วขอบคุณครับ
Thank you.
ซะแล้ว
โอเคพี่มียาใหญ่อยู่
ใช่ผม
ผมเห็นเลยพี่มันยังอยู่เลย
หยุดไม่งั้นจะยิงแบบพิษแอนโทภาพ
ไป
โดนละโดนละ
เธอ
ขึ้นไปให้มันสดชื่น
เฮ้ย โอ้
อ้าว
มันยังอยู่
ขึ้นเข้าไปให้มันโอ้สดชื่น
เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ตรงนี้ก็มี
ในบ้านก็มี กำ
ผมตายผมตายโอ้โห
สองหน้ามาสองไป
ไอ้นี่แม่งลูกซองเม็ดเดียวรู้เรื่องเลย
นะในกระบอกก็เหลือ
พี่เหลืออยู่0 นัดครับที่หมดละ พี่ไปละ
อ้าวเดี๋ยวผมยิงไปให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กำลังไปพี่กำลังไป
พี่มาที่ผมก็ได้พี่มาที่ผมก็ได้ผมไม่อยู่
ได้
วิวิมันยิงไปที่ใครวะ
โอ้ปัดติ๊กต็อกแล้วติด
150พี่
ขอหน่อยนะขอหน่อย
โอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
โอ้หลัง
ตายแล้ว
คันลงมาคันลงมาคันลงมา
ไม่ทัน ไม่ทัน
เราอยู่ตรงกลางด้วยชิบหายแล้ว
สิริพัฒน์ขอกระสุนหน่อยพี่ไม่มีกระสุนอ๋อได้อยู่ขอบคุณครับคุณป๋าต๋องได้พอดีเลยจากเมื่อกี้ ขอบคุณมากการเสียสละคุณป๋าต๋องผมจะปล่อยมันสูญเปล่าครับ
เดี๋ยว
เอ้ยผมจะไม่ปล่อยมันสูญเปล่าครับ
โอ้โห จะดีอยู่แล้วเชียว
เกือบจะดีแล้ว
เดี๋ยวผมดูด้านหลังให้ ไม่เห็นจริงเอ้า
หาลูกซองก่อน
มีคนมาชิดผม
หายไปเฉยเลย
ผมว่าคนมาชิดผมแล้ว
พี่ลูกเขียวที่ศพผมมีอีกนะ
โอ้ไม่หรอกจ้า
มีของแต่ง BAN เลย
ไม่ทันผมบินขึ้นไปเอาไม่ทัน
ชึบ
ปกติมันเห็นมันล็อก
โอ้มไปฝั่งนู้นแล้ว
เขาใหญ่อะฝั่งเขาใหญ่อะ
เหลือศัตรูคนเดียวนะเหลือศัตรูคนเดียว
เขาใหญ่ข้างบนข้างบน ข้างบน
Help!
เรียบร้อย
ผมว่าเห็นผม
Watch out!
อยู่บนเขาใหญ่อยู่บนเขาใหญ่
มาร์ค
Marked a location.
สวย
เยี่ยม
ยิงใครไม่ยิงไม่ยิงคุณป๋าต๋อง บอกเลยป๋าต๋องอีโว
Awesome. Victory belongs to us.
เพิ่งมาพูดตอนนี้แหละ
บูชายันด้วยป๋าต๋อง
เพิ่งมาพูดตอนนี้แหละ
บูชายันด้วยคุณป๋าต๋อง
ผมก็วงเรื่อง
ไม่นอน
วงแรง
3 เดือนนะฮะ
นอน
airdrop มีคนไหมอะ
Marked an airdrop.
นี่ airdrop มีคน airdrop มีคน airdrop มีคนสองคนสองคนผมเห็นสองนะ อาจจะมีเพิ่ม
ป๋าต๋องดูหลังให้หน่อยว่าบ้านเห็ดไปยัง
เหมือนจะไปเลยนะพี่
ผมจะยิงตรง airdrop
มันเห็นไปเลยพี่
แต่ดอกไม่อยู่แล้วสโมกแล้ว
มีอะไรครับ
เฮ้ยเจอแล้วเจอ
Marked a location.
นี่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ใช่ใช่ต้นไม้บัง
Marked a location.
มันไม่ได้
เขาหลบลงหลังหินแล้วฮะไม่รู้สิพี่เหมือนมันจะรู้เราหรือเปล่าอยู่ดีๆหันมารอบนึงเมื่อกี้
นั่นแหละ
หันมาแล้วหลบหลังหินน่ะเหมือนรู้อ่ะพี่
ผมถึงถามว่ามันไม่ได้รู้ใช่ไหม
จริงเล่นระวังหลังด้วยนะ
แปลกใจทำไม
แบบนี้แปลก
ใช่
ทำไมมันเห็น
4-7ครับ
ทำไมมันเห็นบินผ่านหน้าเลย
Marked a location.
เฮ้ยมีคนมา มันบินเช็คระวัง
บ้านเจ้าของนะบ้านเจ้าของ
โอ้โหโดนไปนิดเดียววิ่งโอ้ยโอ้โหโอ้ยเต็มหน้าผมเลยโอ้โหมันยิงโดนผมก่อนผมตกถึงพื้น
พี่เกนจิมันแม่นชิบหายเลยวะโอ้ยเนี่ย
ไม่แม่นมากตัวชื่อมูลเนี่ย
โอ้ไอตี้แว่นไอตี้โอ้โหปิงลี่
มันคิดดูสิผมกำลังกระโดดลงภูเขาแล้วมันเปี้ยงเข้าหัวผมก่อนแล้วเลือดผมเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะแล้วแงกลงพื้นพอดีอ่ะถึงมันไม่ได้คิวแต่แบบเฮ้ย
อย่างแม่น
ยิงผมก่อนตกถึงพื้นว่ะเนี่ยไอตัวชื่อโปรแซดกับตัวมูดเนี่ย
แซดเลยแซดตามชื่อ
ตัวใส่แว่นอ่ะ
อย่างแซด
ตัวใส่แว่นโดน
ตัวใส่แว่นตายแล้ว
สวย
เอ้าโปรยิงโปรป่ะเนี่ยเหมือนตี้โปรยิงโปรอ่ะเห็นไหมตี้โปรแซดยิงโปรตี้โปรยิงโปร
เฮ้ยโอ้โหต้นไม้ก็เหมือนคนยืนเลย
เหลือคนเดียวนะเหลือคนเดียวศัตรูเหลือคนเดียว1 ต่อ 3เหลือคนชื่อว่าโปรแซดอ่ะ
เห็นแล้ว
ระวังนะใจเย็นนะ
นั่นเห็นนะนั่นเห็นนะต้องกล่องอ่ะ
mark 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 mark
Marked a location.
แต่ว่ากล่องหนู
กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้กล่องสองเนี่ยนี่อยู่ในหินนะ
ผมกำลังย่องเข้าไป
สวย
ยิงกบเสียงให้หน่อย
โดนนัดหนึ่งวงแรง
มาก่อนอีกที
วงแรงวงแรง
Watch out.
หลังหินหลังหินยิงได้ยิงเลย
ไม่ทัน
สวย
วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ
ไปซ้ำไปซ้ำมันมีชุบ
โอเคกำลังเข้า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 
สวยโปรแซดเป็นไง
We are number one.
แอดจากพวกเราเข้าไป
ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องป๋าต๋อง EVO ด้วยนะคะ